สวัสดีน้าๆ นักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกๆ คนนะครับ มาตกปลาหน้าดินนะครับ หมายที่ผมมาวันนี้ก็เป็นหมายหลังเขื่อน ตรงที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับผม เป็นข้างหลังข้างบนนะครับ เป็นเขื่อนเล็กๆ นะครับผม ไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณนี้นะฮะ จะยาวเข้าไปข้างในนู่นนะครับผม นู่นครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีแต้มไหมนะครับ วันนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับ ก็วันนี้สำหรับเหยื่อที่ผมนำมานะครับ อาหารครับก็จะเป็นนี่ครับ ก็จะมีขนมปังนะครับ กะทิลุงดอนครับ ซองสีเขียวนะครับ เอ้ย ซองสีเหลืองนะครับผม แล้วก็ไฮเกรดไพลินนะครับผม ซองสีแดงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีแต้มไหมนะครับ ผมก็ได้สูตรนี้มาจากพี่ๆ น้าๆ นักตกปลาแถวๆ เชียงรายนะครับ พอดีผมไปเจอเขาตกก็เลยเห็นเขาได้บ่อย ก็เลยลองเอาสูตรนี้มาทดลองดูกับหมายตรงนี้ครับ ผมเคยตกครับ หมายเนี้ยยังไม่เคยได้นะครับ ก็วันนี้มาลองดูครับผม แต่ตอนนั้นผมตกเป็นตีเหยื่อปลอมนะครับ ก็ยังไม่ได้ครับ แต่ตอนนี้มาลุ้นกันดูว่าวันนี้เราจะมีแต้มหรือว่าเราจะปามนะครับผม ก็ไม่หวังว่าจะปามนะครับวันนี้ โอเค เดี๋ยวผมจัดเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งครับ อ้าว อีกอันหนึ่งหายนะครับ เดี๋ยวนะ อีกขอหนึ่งนะครับ รอบแรกผมปั้นเอาแบบตีไปแล้วก็แตกก่อนนะครับผม เดี๋ยวสักรอบสองเราค่อยปั้นเหนียวๆ นะครับ โอเคครับ โอเคครับผม หลังจากเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ลงเบ็ดไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็นั่งรอคอยนะครับผม ผมใส่ตัวแจ้งเตือนครับ เวลาปลากินไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีปลากินก็น่าจะมีเสียงให้เราได้ลุ้นนะครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้แต้มไหมนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็มือใหม่นะครับ เพิ่งตกมาได้ประมาณเกือบๆ ปีนะครับ ผมเริ่มตกปลาครั้งแรกนะครับ ตอนที่เริ่มตกเลยนะครับ ประมาณเดือนเมษานะครับ ก็ตอนนี้เดือนมกรานะครับ เกือบๆ ปีแล้วนะครับผม ประสบการณ์ก็ยังมีไม่ค่อยมากนะครับ เรื่องหน้าดินก็เพิ่งเคยตกครั้งเนี้ยนะครับผม ส่วนมากก็ตีเหยื่อปลอมนะครับ หลังๆ มาเริ่มเบื่อครับ หาหมายยากนะครับผม แถวๆ ภาคเหนือครับ ก็เลยมาลองตกหน้าดินดูนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันนะครับ ทำคนเดียวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหลังนี่ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรนะครับ คือถ้าให้ดีนะครับ ควรจะมีบัดดี้มาด้วยนะครับ แต่พอดีบัดดี้วันนี้ผมไม่มานะครับ ก็เลยลุยเดี่ยวนะครับ ลองสูตรอาหารใหม่ด้วยนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าสูตรนี้ปลาจะเข้าไหมนะครับ ปกติมากับบัดดี้นะครับ มากับน้องอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ไปด้วยกันคลิปที่แล้วนะครับผม วันนี้ก็มาคนเดียวนะครับ มาลุ้นดูว่าจะได้ไหมนะครับ เดี๋ยวถ้ามีผลงานผมจะถ่ายให้เพื่อนๆ ดูนะครับผม แต่ถ้าไม่มีผลงานก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะ เป็นมือใหม่ครับผม พี่ๆ เพื่อนๆ น้าๆ คนไหนที่ มีประสบการณ์นานแล้วนะครับ ก็แนะนำผมได้นะครับผมว่ามีอาหารตัวไหน หรือว่ามีการตกปลายังไงให้มันมีสิทธิ์ได้ตัวนะครับ ก็แนะนำผมหน่อยนะครับ ผมก็มือใหม่นะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวถ้ามีตัวเดี๋ยวได้เยอะกันแน่นอนครับ บ่อนี้นะครับ มันมีคนเขาบอกว่ามีชะโดด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจไม่เคยเห็นนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ มีน้องเขาได้น่าจะเป็นปลาบึกนะครับ ตัวประมาณเกือบๆ 10 โลนะครับ เขาว่ามาอย่างนั้นนะครับผม ก็เลยมาลองดูนะครับ วันนี้นะฮะนู่นครับเป็นตรงในข้างในจะเป็นมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับ ตรงนี้จะเป็นเขื่อนครับ ให้เด็กๆเดินมาตรงนี้ได้ครับผมนักศึกษานะครับผม เราก็มานั่งตกปลากันครับ จริงๆ ตรงนี้นอนแคมป์ได้เลยนะครับเนี่ยมีตรงนี้ผมเห็นน่าจะมีน้าๆเขามานอนนะครับ แล้วก็ข้างบนเป็นทางขึ้นไปวัดนะครับ ผมมีห้องน้ำข้างบนนะครับ นอนแคมป์ตรงนี้ได้ แต่น่าจะมีแต่ผู้ชายอย่างเดียวนะครับ ผู้หญิงก็ไม่น่ามาแคมป์นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะลองนั่งเฝ้าดูก่อนนะครับ เจอกันนะครับ ครับสำหรับหมายนี้ก็แห้วนะครับผม วันนี้ไม่ได้นะครับ ลองตีไปแล้วประมาณครึ่งวันนะครับผม แต่จริงๆก็ไม่แห้วนะครับมีปลานิลตัวเล็กนะครับ กิน2ตัวแต่ว่าผมปล่อยไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนที่มันกินผมดันไปถ่ายไลฟ์สดใน TikTok นะครับผมเลยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับผม เป็นปลานิลตัวเล็กๆครับ ไม่ใหญ่มากโอ้กินได้ไงไม่รู้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปย้ายหมายครับผม ก็พรุ่งนี้ผมจะไปทะเลสาบเชียงแสนครับ ดูกันว่าจะมีแต้มไหมนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ก็5 โมงแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวกลับไม่งั้นเดี๋ยวมืดเร็วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นหน้าหนาวครับผม ก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะแห้วตามระเบียบนะครับผม ก็มีได้มั่งนะครับ ได้มั่งไม่ได้มั่งเป็นธรรมดาครับเนาะจะได้ตลอดไปมันก็ยังไงยังไงอยู่นะครับผมครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปเชียงแสนครับผม